แน่นอนว่าก็ยังอยู่ในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะที่เรายังจะต้องอาให้ความเป็นห่วงกังวลนะคะแล้วก็ต้องกาดอย่าตกนะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะในจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ก็บอกว่าเข้าขั้นวิกฤตนะคะอย่างที่ทราบข่าวกันว่าวันนี้ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมขึ้นมาร้อยกว่ารายทีเดียวนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารายแล้วก็วันนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเข้ามาหนึ่งรายด้วยนะคะขณะที่ในพื้นที่อำเภอพระทองคำต้านไม่ไหวค่ะติดเชื้อแล้วหนึ่งรายนะคะก็บอกว่าไข่แตกซะแล้วนะคะโดยก็มีผู้ติดเชื้อนะคะมาจากพื้นที่เสี่ยงค่ะหกสิบสามรายด้วยกันขอกลับมารักษาตัวสี่รายสัมผัสผู้ป่วยห้าสิบห้ารายแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเนี่ยสามรายด้วยกันนะคะวันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารายมีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งรายมาจากนอกพื้นที่หกสิบสามรายนะคะรับผู้ป่วยเข้ามารักษาสี่รายแล้วก็สัมผัสผู้ป่วยยืนยันห้าสิบห้ารายด้วยกันอยู่ระหว่างการสอบสวนสามรายก็ทำให้ตอนนี้นะคะมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด รายนะคะในโคราชเรารักษาหายไปแล้ว หนึ่งพันเก้าสิบหก รายยังรักษาตัวอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบแปด รายแล้วก็เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ยี่สิบสาม รายค่ะ
ค่ะส่วนวันนี้นะคะผู้ติดเชื้อทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารายค่ะมาแยกออกเป็นรายอำเภอเนี่ยอำเภอเมืองยังติดเชื้อสูงที่สุดอยู่ในวันนี้นะคะวันนี้อำเภอเมืองยี่สิบห้ารายค่ะปากช่องสิบสามรายบัวใหญ่เก้ารายวังน้ำเขียวเจ็ดรายโนนสูงหกรายเสริงสางหกรายอำเภอคงห้ารายคอนบุรีห้ารายค่ะประทายสี่รายชุมพวงสามรายโนนแดงสามรายโนนไทยสามรายพระทองคำสามรายนะคะซึ่งก็ไข่แตกในวันนี้เนี่ยแหละค่ะหลังจากที่พระทองคำเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวมาตลอดตั้งแต่โควิดแพร่ระบาดนะคะปรากฏว่าวันนี้กลายเป็นพื้นที่สีแดงแล้วส่วนลำทะเมนชัยค่ะสามรายพิมายสองรายสีคิ้วสองรายสูงเนินสองรายหนองบุญมากสองรายขามสแกแสงเฉลิมพระเกียรติโชคชัยด่านขุนทดบ้านเหลื่อมและสีดาอำเภอละหนึ่งรายรวมไปถึงเมืองยางด้วยหนึ่งรายนะคะที่กลายเป็นพื้นที่สีแดงเช่นเดียวกันหลังจากที่พระทองคำกับเมืองยางเนี่ยก็เป็นพื้นที่สีเขียวมาอย่างยาวนานแต่ก็ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่สีแดงเท่ากับว่าตอนนี้ทั้งโคราชเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงแล้วทั้งหมดนะคะ
อืม ค่ะ อา ค่ะ
ส่วนกรณีผู้เสียชีวิตรายที่ ยี่สิบสาม ของจังหวัดในวันนี้ค่ะเป็นผู้ป่วยโควิดลำดับที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม อยู่ที่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดค่ะเป็นเพศหญิงอายุ เจ็ดสิบ ปีนะคะซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าท่านเป็นผู้สูงอายุท่านมีโรคประจำตัวก็คือโรคหอบหืดค่ะโดยประวัตินะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนท่านได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลด่านขุนทดผลตรวจพบว่ามีเชื้อโควิดจากนั้นจึงส่งต่อมารักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมอาการไม่ค่อยดีขึ้นค่ะ จนถึงขั้นเสียชีวิตในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ ซึ่งต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตรายนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ